ทุกคนค่ะวันนี้มีไอเทมใหม่มาอวด แล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองใช้ เพราะว่ามันดีงามมากเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาปากแห้ง คล้ำ ลอกนะคะ ทาลิปก็ไม่ติดต้องตัวนี้เลยจริงดีจริงๆค่ะ confirm Estee Lauder Pure Color Envy นะคะ เป็น Color Replenish Lip Balm นะคะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะคะว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงสำหรับแท่งลิปกัน นี่ค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์แบบนี้นะคะ ด้านบนก็จะเขียน Estee Lauder แบบนี้ แล้วก็ด้านล่างก็เป็นรายละเอียดของลิปนะคะ เป็นแท่งสีชมพูนะคะ ออกแบบมุกๆ ประกายมุกๆหน่อยสวยมากหรูมาก แล้วก็แท่งลิปจะเป็นแม่เหล็กนะคะ ทุกคนดันขึ้นไป ก็จะมีแบบแรงดูดหน่อย แล้วถ้าปล่อยก็จะดูดตึ้งแบบนี้เลยหรูมากเก๋มากนะคะ เปิดออกมาด้านในก็จะเป็นเนื้อลิปแบบนี้เลยนะคะ เขาเป็น lip balm ที่ทาแล้วจะออกสีชมพูระเรื่อระเรื่อนิดๆนะคะ แล้วก็มีแบบ ให้อารมณ์แบบเย็นๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะมาสวอตให้ดูนะคะว่าสีเป็นยังไง ก็เป็นเนื้อลิปด้านในของเขานะคะ ทุกคนพอหมุนๆขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเนื้อลิปแบบนี้ แล้วก็มีกลิ่นมิ้นท์นิดๆนะคะ เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะมาสวอตสีให้ดูนะคะว่าออกประมาณไหนค่ะ จะสวอตที่มือให้ดูนะคะ ทุกคนก็ใช้ลิปแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็จะฉ่ำๆแบบนี้เลย คือไม่ได้ออกแบบสีชมพูมากเลยนะคะ คือแบบละเลื่อยละเลื่อยเบาๆบางมากเลยค่ะสี แต่ว่าให้ความชุ่มชื่นได้ดีมากๆเลยค่ะ คนที่มีปัญหาปากแห้งปากลอกปากคล้ำนะ ตัวนี้น่าจะ work สุดๆเลยไปลองกันดูนะคะ